ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกทุกท่านที่เขามาเบิงเขามาติดตามนะครับเมื่อนี้นะครับผมครูสุรินทร์พาเลาะ อ่าสิพามาอัปเดตหน้างานครับ ที่เคยพาพี่น้องมาเบิงเทื่อนึงแล้วนะครับ อ่าที่ยังบ่ทันเสร็จตอนนี้เสร็จเรียบสิ้นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่าผมก็สิพา อ่าพี่ๆน้องๆนะครับ อ่ามาเบิงว่าอ่าการเตรียมโคกหนองนานะครับ ที่ได้ เขามาเบิ่งแล้วเที่ยวหนึงที่ยังบ่ทันเสร็จนะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับแมคโครก็จอดนะครับ เตรียมที่จะเคลื่อนย้ายไปที่ใหม่นะครับ นะตัวนี้นี่เป็นของเงินส่วนโตเพิ่นนะครับบ่แม่นเงินหลวง นะจำนวนพื้นที่หกไร่นะครับผมสิพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ นี่คือเพิ่นเตรียมตัวไว้นะครับอ่าการเตรียมตัว อ่าการเตรียมตัวที่จะ อ่าทำ อ่าโคกหนองนานะครับ อ่าตัวนี้คือเป็นร่องน้ำนะครับพี่น้องอ่าเป็นคลองไส้ไก่นะ อ่าคลองไส้ไก่พี่น้อง อ่าข้างบนนี่จะกว้างประมาณสี่เมตรกว่าครับ อ่าด้านล่างนะครับพี่น้องตรงใส่ไก่หน่อยก็ประมาณเมตรกว่าๆครับ ประมาณเมตรกว่าๆนะ ตัวนี้อ่าผมคนผมเองนะครับเป็นคนออกแบบนะทั้งออกแบบให้ทั้งขุดนะครับ ทั้งออกแบบทั้งขุด นะเอาให้ที่ เจ้าภาพนะครับเพิ่นพอใจนะครับเฮ็ด เฮ็ดอะไรเพิ่นพอใจแห้งนะครับ เพิ่นว่าสวย นะ สามารถเฮ็ดแล้วมันใช้ประโยชน์ได้หลายครับพี่น้องนะบ่แม่นเฮ็ดเล็กๆน้อยๆเฮ็ดแล้วมันก็ใช้ประโยชน์มันก็เสียที่เฮา นะที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นนี่เพิ่นก็บ่ได้หวังว่าที่จะ อ่าทำเป็น อ่าธุรกิจอีหยังดอกครับนะที่เราเฮ็ดขึ้นก็คือสิปลูกไว้แล้วก็ให้มันมีความสุขนะครับ นะเกษียณมาก็สิได้ย่างมาเบิ่งมาเล่นมีนั่นนี่มีนี่กิน นะครับ อ่ามีผลไม้กิน นะตามที่คุยกับเพิ่นเนาะเพิ่นสิลงกล้วยก่อนครับ นะลงต้นกล้วยก่อนแล้วก็จะลงต้นต้นอื่นตามนะครับ คือจังซี่พี่น้อง นะเพิ่นว่าสิเอากล้วยเลี้ยง อ่าไม้ชนิดอื่นก่อนเพิ่นว่าให้ต้นกล้วยโตก่อนนะครับมันสิเป็นห่มเป็นหยังอาจสิสั่นแหน่เด้อพี่น้อง นะเพราะว่าพื้นมันบ่ทันเรียบเนาะ ครับไม่กระสันผมก็บ่ได้เอามามื้อนี้ เพราะซั่นก็ ครับพี่น้องมีต้นนี้เป็นคู่ด้านข้างเนาะ คันคู่ด้านข้างก็ใหญ่อยู่ครับ ประมาณห้าเมตรนั่นแหละครับ นะ ตัวนี้จะเป็นด้านหลัง นะมันจะขุดอ้อมเลย นะครับ จะขุดอ้อมนะ เดี๋ยวมันมีน้ำเพื่อจะป้ามาปล่อยครับ ตัวนี้คือเรียบร้อยแล้ว นะกระสันกับพาพี่น้องมาเบิงพี่น้องได้ที่ติดตามผมนะครับสิเห็นหมองนั้นแน่หมองนี้แน่ นะตัวนี้จะเป็นคันคู่ด้านหลังพี่น้อง นะด้านหลังเลย ด้านหน้าอยู่พูนครับพี่น้อง มีหม่องไมโครจอดรถผมจอด นะครับ ด้านกลางก็จะเป็นเป็นเป็นหน้านะครับเพิ่นสิทำหน้า นะ ต้น นะต้นนี้จะเป็นคันคู่ด้านหลัง นะ เดี๋ยวครับงามครับพี่น้อง มีคนเขามาเบิ่งหลายแล้วครับเขามาดูตัวอย่าง นะแต่ผมบ่ทันรับขุดให้นะครับ นะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมไปหมองนั้นแน่หมองนี้แน่เห็น ผมก็สิอ่ามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าผมไปหมองนั้นแน่อ่าวัน มื้ออื่นนี่ครับผมสิไปเบิ่งบ้านผมรับเฮ็ดบ้านนำเด้อพี่น้องเอ้ย นะว่างๆครับผมก็รับเฮ็ดว่างนะเฮ็ดบ้าน รับอ่ารับเหมา นะสร้างบ้านนะครับพร้อมอุปกรณ์จังซี่พี่น้องเขียนแบบให้ฟรีเด้อ นะไปหม่องใดเห็นหม่องหยังผมก็สิ หรือไปเจอผมก็สิเห็นมันงามมันโอเคก็สิอัปเดต เอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งให้พี่น้องได้ติดตามกัน นะครับบ่หวังหยังหลายหรอกครับ หวังให้ให้พี่น้องนั้นอยากให้ฮู้ให้เห็น อ่าไปในกันนะครับตัวนี้ก็เป็นคอกใส่ไก่ นะครับนะ ตัวนี้ก็เรียบร้อยเมิดพี่น้องนี่ เหลือแต่ลงต้นไม้นะครับ เรียบร้อยเมิดแล้ว ถ้าพี่น้องเห็นแล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกดซับสไครบ์นะครับให้กับครูสุรินทร์พาเลาะเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจ ในการ ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับเป็นสาระ น้อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็แต่งเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องตัวนี้อยากสูงแน่ นะตัวนี้คนตอนแรกนะครับมันพื้นที่มันหน่อยเนาะ นะครับ เป็นการบ่เข้าใจกันในการขุดตอนแรก นะ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับตัวนี้ก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อย นะ คลองไส้ไก่นี่ความยาวทั้งหมด อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเมตรนะครับเกือบสองร้อยเมตรก็ว่าได้พี่น้อง นะครับ ชิญาเมื่อนี้เรียบร้อยแล้วครับเก็บงานเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ลงทอเนาะ ตัวนี้ก็ว่างๆครับสิได้มาลงนะ ให้ว่างๆก่อนตัวนี้งานยังหลายอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยอาจสั่นเนี่ยเด้อไล่ตาเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยมันบ่นิ่ง เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ใครอยากได้ขุด อ่า โคกหนองนานะครับก็ ปรึกษาผมได้ถามผมได้นะครับนะเดี๋ยวผม รับบ่แพงนะครับนะเอาที่ สบายใจทั้งสองฝ่าย นะครับ ตอนนั้นขั้นคู่รอบสระนะครับ ตัวนี้กระดานหลังนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ตัวนี้ก็เป็น บ่อใหญ่หรือสระใหญ่นะครับบ่อใหญ่ตัวนี้เป็นที่พักน้ำ นะเพื่อจะเอาน้ำตัวนี้นะครับไปเลี้ยงคลองน้ำนะ เอาน้ำจากบ่อนี้ไปนะครับถ้ายังไม่ได้เจาะบาดาล นะครับพี่น้องมาเบิ่งแมคโครก็จอดอยู่ครับ นะหลังจากเคลียร์งานเสร็จรอลงท่อนะครับก็ถือว่ามันเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว นะครับรอลงท่ออย่างเดียว นะโอ้ยมันสั่นเด้อพี่น้องอย่าไล่ตาเด้อ ครูสุรินทร์สิพาเลาะไปเรื่อยๆนะครับ อ่ามื้อนี้ผมว่าสิเข้าโรงเรียนอยู่ครับมื้ออ่าก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งโรงเรียนโอ้โรงเรียนปิดเทอม ผมก็มาแต่ยุ่งงานอยู่ก็ยังบ่ได้เข้าไป นะครับมื้อนี้ก็สิเข้าไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนไปถ่ายว่าโรงเรียนเออเป็นจังไดเนาะโรงเรียนครูสุรินทร์เนาะ อยู่โรงเรียนใดเนาะนะครับ ก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นทางเข้าทั้งสองทางนะครับ อ่าตัวนี้เป็นทางเข้าติดถนนลาดยางนะครับ เส้นก่อนเข้าบ้านจรพัฒน์อ่าตัวนี้นะครับพี่น้องนี่เรียบร้อยแล้วคอก อ่าบ่อด้านหน้าหรือสระด้านหน้านะครับพี่น้องตัวนี้สิด้านหน้าเลยไอ้ที่ขั้นคู่นี่เพิ่นสิ รอบ อ่าทำเป็นรอบลวดหนามนะครับนี่ ตัวนี้สิวางลวดหนามนะครับ นะปักเสารั้ว นะที่มองเห็นอยู่ก็คือเป็นแนวนะครับ อ่า อ่ามันสิเป็นแนวไห้นะครับ นะ ตัวนี้สิเป็นหลักเขตเพิ่นนะครับ เขตถนนนะครับแล้วก็หลักเขตโฉนดเขาอยู่ แกจะอยู่ตรงนี้ตรงเสาปูนนะครับ แล้วก็จะวาง นะครับวางรั้ว นะครับ ก็จะเป็น สระด้านหน้าบ่อน้ำด้านหน้าสระน้ำด้านหน้าอีกหนึ่งบ่อนะครับ อ่าแล้วก็จะวางรั้วให้เป็นแนว อ่าเป็นแนวเป็น อ่าเป็นสัดส่วนนะครับพี่น้อง อ่า สำหรับตัวนี้ก็เป็นถนนนะครับรถแล่นเข้ามาได้ นะตรงนี้ก็เป็นถนนถนนด้านใน นะถนนด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่างานแล้วมันเป็นจังได นะ นี่สระน้ำตัวนี้ก็บักใหญ่บักยาวเลยครับ เนี่ย ก็จะเก็บน้ำไว้นะครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเพิ่นตั้งงามคือหยังมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งตัวของจริงนี่ว่าไผอยู่ในละแวก ใกล้ๆแถวจรพัฒน์นะครับ ก็มีคนเข้ามาดูเยอะอยู่นะครับ เข้ามาดูผลงานนะ ก็เยอะอยู่นะใครเขาผ่านมาเห็นเขาก็แวะลงมาดู นะครับ มีแต่คนอยากเอาไปเป็นตัวอย่างครับนะไปแล้วเฮ็ดโลดครับ นะ เฮ็ดโลด นี่ก็เห็นว่าจะลงเจ้าของเราจะซื้อต้นกล้วยประมาณห้าร้อยต้นนะครับ ห้าร้อยต้นมาปลูกก่อนนะถ้าบ่พอก็สิลงเพิ่มเติมอีก นะครับ นี่แหละครับคือลักษณะด้านหน้า นะครับ ผมจะอัปเดตเมื่อมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับตรงนั้นก็จะเป็นขั้นคู่ของสระใหญ่ นะตัวนี้ก็จะทำนา นะครับจะทำนา นะครับก็ยูค่าครับขุดออก เพราะฉะนั้นก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับที่ได้ติดตามชมครูสุรินทร์พาเลาะหม่องใดดีหม่องใดสวยหม่องใดมีสาระมีประโยชน์ นะผมก็สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งเบิ่งไปในกันนะครับ ตอนนี้ก็เสาแล้ว เออนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมยางมาเบิ่งนี่มันนี่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนหกไร่นะครับ พร้อมคลอง ตัวนี้เป็นทางเขาทางออกนะครับ นี่ ตัวนี้แต่งแล้วเหลือลงท่อนะครับเหลือวางท่อ นะ นี่ครับ นี่ครับอ่ะเนี่ยไปเบิ่งงามๆนี่ตัวนี้คือคลองด้านหน้า นะครับนี่คลองด้านหน้า อืม ตัวนี้ก็จะเป็นคันคูวางแนวรั้ว ลวดหนาม อ้าวสวัสดีครับ
จำผมได้ไหมพี่ คุ้นๆใช่ไหม
คุ้นๆ <laughs> เอาครับ มีคนรู้จักกันแวะมาดูนะครับแวะมาถามข่าวถามข่าวกัน นะครับ ไปจากไหนมาจากไหนทุกวัน
ผม จะไปสีขอ
อ๋อ
เออ
พอดีมาขุดตัวนี้ให้เขาครับ
ว่า
ก็เลยมาถ่ายคลิปเพื่อจะลง YouTube
อ๋อ ครับครับ
อ่า
อ่า
อืม เขาจะทำเป็นไอ้
โคกหนองนา
โคกหนองนา
อ๋อ
นะก็เลยมาออกแบบให้เขาแล้วก็รถมาลง พอดีมันเสร็จแล้วนะก็เลยมาถ่ายเสร็จแล้วรถวางท่อ
อ๋อนี่เสร็จแล้วเหรอ อ๋อ
ครับวางท่อก็รอ อ่าปอปลา ตัวปอปลามาหิ้วลง
ครับ
ครับรอมันอยู่ติดกับเทรลเลอร์นะครับ ลงแป๊บเดียวก็เสร็จ
แล้วไปไหนต่อพี่
ไหนครับก็จะเข้าไปที่คาราแมะ
บอก
ครับ นะผมไม่ตัวนี้ไม่ได้รับเงินไอ้ไม่ไม่เอาเงินไม่เอาโครงการกับเขาเอาของแต่ส่วนตัว
อ่าของ
อ่าครับ
ของ ชาวบ้านทั่วไป
ของชาวบ้านทั่วไป นะ นะครับ ก็ เลยมาอัปเดตให้ พี่น้องที่อยู่ทาง YouTube เขาดูว่าไปทำไปถึงไหนแล้ว
อ๋อ
<laughs> ก็เก็บ
อ๋อมีคนติดตาม
อยู่เขามีคนติดตาม
เยอะ
นะครับ
เออ
อืม นี่แหละก็เลยว่าจะเคลื่อนย้ายรถวันนี้แหละ
อ๋อครับ
ครับ ถ้า ไม่มีปัญหาเรื่องไอ้ทางรถเทรลเลอร์จะมารับเพราะมันไปส่งไอ้รถแมคโครอีกกลุ่มหนึ่งอยู่
อ๋อ
ครับ เพราะคันนี้มันจะเอาเทรลเลอร์เล็ก ขุดขนแต่ทางนั้นมันจะใช้หัวลาก น้ำหนักมันเกิน
อ๋อ อ๋อ
ครับ
แล้ว
อ้าวโอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอฝากไลค์กับติดตามด้วยนะครับนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ